ก็จริงอยู่ในโลกนินจาผู้ที่ฝ่าฝืนกฎกติกาจะถูกเรียกว่าสวะ แต่ว่า คนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของเพื่อนนะเป็นยิ่งกว่าเศษสวะซะอีก
นับจากนี้อีก1,000 ปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานนอน ซุน หงอ คง
อะไรกัน มิรันดาคุณทำแบบนี้ทำไม
ทะเลียอันกูลฉันจะมาสานต่องานของพ่อ
เดี๋ยวนะคุณกับผมเคยกินตับกันแล้วนี่
ใช่ฉันรู้
เรากินตับกันแบบเดือดมากสามน้ำเลยและฉันจำได้
มันเป็นแผนของฉันเพื่อหลอกคุณให้ไว้ใจในตัวฉัน
แค่หลอกผมเนี่ยนะ ถึงขั้นโลสำเภากันเลยทีเดียวเยี่ยมไปเลยพวก
เพื่อความสำเร็จของภารกิจถึงแม้จะต้องโลสำเภาก็ต้องยอม
พวกนายนี่มันเก่งจริงๆเลยคุณเอามีดมาแทงผมเมื่อกี้นี่ก็ถือว่าเป็นการหลอกกันงั้นเรามาโจ๊ะๆกันเถอะนะ
โอ้ยบรูซมึงเลิกหัวหมอเถอะกูขอละ
โอเคกลับเข้าเรื่องหลักก่อนคุณอาจจะตกใจสินะที่ฉันเป็นลูกของลาสอันกุลนะคุณเวน
ใช่ผมตกใจมากเลยตกใจกับสิ่งที่คุณทำกับ ไอ้จอนของผมเนี่ย
พ่อของฉัน
ถ้าคุณเด็ดมาก
นับจากนี้อีก1,000 ปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานนอน ซุน หงอ คง
ไอ้สัส